สวัสดีท่านผู้ชม มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ เอา เดี๋ยววันนี้ก็จะทำคนละอย่างนะ ไปตะหนูเฮา เอาของลง ของลง ของลง อันนี้ทำห้องเก็บของให้พระอาจารย์เด้ เออ
เป็นห้องรถ กว้างรถ
นี่แหละ
คนของห้องนี้ก็เต็มแล้วครับ กว้างเต็มห้องรถ เอามายังอันนี้แนวเจาะ
แนวเจาะนะบ่ เอ้า บ่เจาะ สิขุดจังได๋บัดนี้
สิขุดอันเสานี่บ่นี่
ง่าย เฮ็ดหม่องเก็บของจังหวะ
มีได้หาไหนฮะ
นี่นะ
ที่กูลงแถม
ช่วยไปเลย เออ แถวไหนแหละ โอ้ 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 โอ้
เบี้ยเราเครื่องลัง
มองกันก็ปัดตายเลย
ไปตาหนูเฮา จับเจือเลย เขาปิ้งหนูได้มื้อนี้นะ ผู้เดียวบ่ เอาสิผู้เดียวเลยบ่ เอ้า
มา มา โอ้โห ไปนี่แหละนี่
อ่ะ ตัวเชื่อม ฮะ เอ็นมาทันจ้อยบิน อันเอิดตังลังตัว เออ เดี๋ยวไปจ้อยไว้ หมอวะ
เอาไปต่อทีเดียว
เออ เออ อ่ะ แม่มาเหิมวะ
นี่นะ
เปิดสิมาเอาเอ็นเนี่ย โอ้ หาเอ็นไม่เจอ ไปเหิมแต่เอ็น จ้อยไปเหิม
มือเดียว ไม่รอจะมือใจ อันเละและตะลึกลัก รูปเลอ รูปเลอ เออ เออ พอออกแล้วก็หายใจเลยเนาะ มันเลยบ่หายใจ เออ
อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ ทีมงานก็กำลังลุยกันอยู่ทุกท่าน
หัวมาดัง